ครับผมเหรียญบราเธอร์นะครับผม
รับบทเป็นใครครับ
รับบทเป็นข้าวครับผมในเรื่องราวข้าวก็ drop เรียนนะครับผมเพื่อมาเปิดเบเกอรี่ครับ
ครับต่อไปครับ
สวัสดีครับผมป่านบราเธอร์นะครับ รับบทเป็นขุนครับขุนก็มี character เป็นแพทย์ปี 4นะครับแล้วก็เป็นยังไงก็ไม่รู้นะครับถึงชอบกินขนมหวานนะครับยังไงก็ไม่รู้ต้องติดตามครับ
โอ้ยสายตาชำเลืองเป็นยังไงก็ไม่รู้ชอบกินขนมหวานติดน้ำตาลนะสิ ต่อไปครับ
ก็สวัสดีครับผมโลมาบราเธอร์นะครับผมรับบทเป็นคิวครับก็จะเป็นหัวหน้าชมรมถ่ายรูปนะครับในโรงเรียน แล้วก็เป็นคนที่ชอบกินไก่มาก แต่ก็ไม่รู้ว่าใครจะมาส่งนะครับ
ชอบกินไก่ใช่ไหมคะ
ครับผม
พี่ก็ชอบแต่ว่าไม่ชอบทานบนบกค่ะชอบลากไปทานในน้ำนะ ต่อไปครับ
สวัสดีครับกันบราเธอร์นะครับ รับบทหลงเป็นนักศึกษาแพทย์ปี 4แล้วก็เป็นเพื่อนสนิทขุนด้วยครับ แล้วก็ระหว่างเรียนก็ทำงานไปด้วย แล้วก็ได้เจอคนคนหนึ่งครับ ที่อยากรู้ว่าเป็นใครก็ต้องติดตามชมกันนะครับ
นี่
ขอบคุณครับ
ครับ
ครับ สวัสดีครับ ตะวันบราเธอร์ครับ ก็รับบทเป็นโค้ชตะวันนะครับ ก็ส่วนที่ว่าจะดูว่า train ใครเป็นพิเศษในเด็กนักเรียนนะครับ ก็รอติดตามชมดูนะครับ
ตาหวานมากเนาะโค้ชตาหวานมากอ้าวไม่น้องตะวันตาฉ่ำเชียวต่อไปลูก
สวัสดีครับภูบราเธอร์ครับ ก็รับบทเป็นน้องชนนะครับ น้องชนของพี่ปัง
โอ้ย
ก็ในเรื่องก็เป็นลูกคนเดียว แล้วก็มีวันหนึ่ง มีพี่ชายเข้ามาในบ้าน ต้องติดตามชมไม่อยาก spoil เยอะ
ไม่อยาก spoil ต้องติดตามชม ต่อไปครับ
ครับผม สวัสดีครับโป๊ปครับโป๊ปบาเทอร์ครับ รับบทเป็นป่าครับป่าก็จะเป็น คนคนหนึ่งที่อยู่ๆก็ได้ไปอยู่กับน้องชนครับ อยู่บ้านเดียวกันครอบครัวแต่งงานกัน พ่อแม่แต่งงานกัน <laughs> ครับ
คุณคะทำไมคุณต้องล้วงกันด้วยคะ เพราะว่าอะไรคะ
มันชินครับมันชิน
อุ๊ยปกติคุณอยู่หลังเวทีคุณก็ล้วงกันเหรอคะ
ล้วงกระเป๋าหรือเปล่าครับ
นิดนึง
ล้วงกระเป๋าเมื่อกี้เห็นเขินแล้วเอามือมาล้วงกันไงก็เลยอยากรู้อยากไปดูใกล้ๆฟินอะนะคะต่อไปค่ะต่อไปค่ะ
สวัสดีครับผมโอโมบราเธอร์ครับผม รับบทเป็นแม็กครับผมเป็นตัวกวนของซีรีส์เรื่องนี้ครับผม
ส่วนผมมีคิวบาร์เทอร์นะครับ เป็นฝาแฝดกับแมปครับ ชื่อว่ามอมนะครับ แอบหลงรักคนคนเดียวกันครับผม
ต่อไปครับ
สวัสดีครับ ผมบอสบราเธอร์นะครับ รับบทเป็นไตรนะครับผมในเรื่องเนี่ยครับไตรก็จะเป็นเพื่อนที่สนิทที่สุดของปราบนะครับ ที่ปราบจะเล่าได้ทุกเรื่องนะครับ แล้วก็ยังเป็นมือกลองของวงดนตรีด้วยครับ ส่วนเรื่องความรักในเรื่องนะครับ ของผมจะพิเศษมาก เพราะว่า คนอื่นเขาก็จะมีกันเป็นคู่ แต่ของผมเป็นคี่นะครับ ส่วนความรักของผมจะเป็นยังไงก็ต้องรอติดตามดูนะครับขอบคุณครับ
คนเจ้าชู้ เห็นไหมคนอื่นก็มาเป็นคู่เราเป็นแซนด์วิช ต่อไปค่ะ ใต้เฟซชิวลูก
สวัสดีครับ ผมทอมมี่บาร์เทอร์นะครับ ในเรื่องก็รับบทเป็นคุณครูหมอนะครับ เป็นคุณครูฝึกสอนวิชาเคมี แต่ว่าดันไปหลงรักเด็กนักเรียนคนหนึ่งครับ ส่วนความรักจะเป็นยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ
โอ้คุณครูเสียงอ้อนเป็นคุณครูนะฮะ เป็นคุณครูนะครับใช้ไม้เรียวนะฮะไม้เรียวยาวไหมของเราไม้เรียวยาวไหมฮะ โอ้ยยิ้มหวานไม่ตอบไม่สู้ไม่มีไม้ต่อไปครับคนสุดท้ายครับ
สวัสดีครับแม็กบาเทอร์นะครับรับบทเป็นครูพลครับผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยมีความรักระหว่างอาจารย์กับนักเรียนนะครับ ซึ่งในเรื่องนี้ผมบอกเลยว่าสนุกจริงๆต้องติดตามนะครับผม
แล้วคุณครูรักกับใครไหมฮะมีแอบรักใครไหมฮะ
ต้อง เราไหม
อาจจะต้องทะเลาะกันเพื่อแย่งความรักครับ
มีทะเลาะกันเพื่อแย่งความรักด้วยเหรอคะ
ใช่ครับ ครูทะเลาะกันเพื่อ ทำให้รักตัวเองสมหวังครับ
อุ้ยคุณครูหล่ออย่างคุณครูยังต้องแย่งอีกเหรอฮะ ไม่ธรรมดาแต่ว่าขอถามหน่อยเรื่องนี้นะล็อตนี้นะ12ท่านที่อยู่ตรงนี้นะน่ารักหมดเลยแต่ว่ามีคู่หนึ่งเขาบอกว่าถึงจิ้นคู่คุณ
มันดีครับ มันดี
มันดีเหรอคะมันดีขนาดไหนคะเดี๋ยวลองเล่าสิคะ
มันดีมากเลยครับ
เสียงเป็นอะไรอะคะ
เสียงกระเซาครับ
เสียงกระเสานะคะในเรื่องนี้เป็นคู่จิ้นกัน
เป็นคู่รักกันครับ
เป็นคู่รักรักมากไหมคะ
มากอยู่ครับ
แล้วนอกเรื่องอะคะ ทำไมไม่ตอบเองอะคะ
ก็ นอกเรื่องก็ รอดูกันแล้วกันครับ
เอ้
<laughs> จะเป็นยังไง
ยรอดูกันแล้วกันนะครับจะเป็นยังไงนะครับงั้นถามหน่อยว่า คือในเรื่องนี้ความสนุกในกองถ่ายอยากขอตัวแทนคนหนึ่งเวลาไปถ่ายกันคนเยอะๆสองคนนั่งได้ครับพี่ขอโทษครับ คือ <laughs> ความสนุกในกองถ่ายครับเวลาเราไปเจอเพื่อนเยอะๆเนี่ยมันสนุกขนาดไหนใครเป็นตัวป่วนขอตัวแทนหนึ่งคน
ครูครับ
ภูเหรอครับ
ตัวปวดเลยครับ
ทำไมครับ
ก็ เวลาน้องเข้าฉากอะไรอย่างเงี้ยก็จะชอบแบบกวนผมตลอดฮะ
ทำไมเป็นอย่างนั้นนะคะเขากวนอะไรเราบ้างอะคะ
อ๋อก็แบบ
ทำให้ดูหน่อยได้ไหมอะ
อาครู
ก็ไม่ได้กลัวอะไรเยอะครับ เพราะ แกจะเป็นคนผมก็เป็นคนอีสานเหมือนกัน
อย่างนี้ว่าวได้ไหมคะถ้าเป็นคนอีสาน
แล้วก็ ว่าวบ่อยอยู่ครับ
เฮ้ยพูดเป็นเล่นน่ะคุณช่วยว่าวโชว์หน่อยได้ไหมคะ
ว่า
เออหมายถึงพูดจาภาษาอ่อนหวานไหนเราพูดอีสานสิพูดอีสานทักทายคนอีสานหน่อย
อ่า มาจังใส่ดีวะไอ้
ก็ไปหาเพื่อนแน่เหรอ
ไปบอกให้เขาเรียนทำไม
โอ้ครับสวัสดีครับผมไอโฟกนะครับผม
สวัสดีครับ ผมน้ำส้นครับ
สองคนเขาอะไรงุ้งงิ้งงุ้งงิ้งอะไรกันคะเนี่ยนี่เขาจีบกันอยู่เหรอคะ คู่นี้น่ารักนะคะน่ารักแล้วมีอีกหลายคู่ที่น่ารักมากวันนี้คือเป๊กบอกเลยว่าไม่ได้มีแค่นี้เป๊กมีนักแสดงมาเพิ่มอีกบอกได้เลยว่าอีก20คนที่กำลังจะเดินทางมาคุณคะ ใจละลายหล่อทุกคนเลยค่ะมาค่ะน้องๆอีก20คนค่ะมาครับอีก20กว่าคนเลยมาจิ้นกับใครต้องรอติดตามครับ
ส่วนจะจิ้นกับใครนั้นก็ต้องรอติดตามนะครับ
เอาส่งมาให้เพื่อนครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับเจอรี่บาร์เทอร์นะครับ ก็รับบทเป็นเจฟครับ แก๊งชนครับผม
อะไรนะครับ
แก๊งชนครับ
แก๊งชนนะครับอ่ะต่อไปครับ
ครับ สวัสดีครับปีเตอร์บาร์เทอร์นะครับ เป็นนักเต้นครับผม
เป็นนักเต้นเหรอครับนี่ถัดไปครับอุ้ยคนนี้ มาจากอยุธยาป่ะครับเนี่ยสีผมเท่มากเลยฮะ
ครับ สวัสดีครับ ผมเมฆบราเธอร์นะครับ
นี่ครับออกมาข้างหน้าหน่อยครับออกมาข้างหน้าหน่อยครับทำไมเราถึงมีเสียงกรี๊ดดีมากมีแฟนคลับเหรอครับในเรื่องเรา character เป็นยังไงครับ
อ๋อครับ ส่วนของผมนะครับ ในเรื่อง character ของผมถ้าเกิดอยากรู้ต้องฝากติดตามต่อด้วยนะครับ
นี่ฝากติดตามต่อฝากติดตามต่อด้วยนะครับแท็กตกได้ไหมครับ
ก็ฝากติดตามต่อด้วยนะครับ
นี่ ส่งมาให้เพื่อนครับต่อไปครับ อาจจะได้ไม่ครบคนนะเวลาเราจำกัดนะเร่งให้หน่อยนะ
ครับ สวัสดีครับ ผมเบสบาร์เทอร์ครับผม
ครับ เบสก็มีแฟนคลับอยากบอกอะไรแฟนคลับครับเบส
love love นะครับ
นี่ love love นะครับต่อไปครับ
สวัสดีครับนัทบราเธอร์ครับ
นี่นัทครับในเรื่องอะครับ character เป็นไงครับ
อันนี้ขออุบไว้ก่อนครับให้ทุกคนติดตามชมครับ
เอวดีไหมครับเราเอวดีไหมครับ
นิดนึง
ออกมาโชว์เอวหน่อยสิครับถ้าเอวเราดี ขอดูเอวหน่อย นี่ เอวลั่นอ่ะขออีกเดี๋ยวร้องให้เอวลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัดเอวลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัดเอ้ยเอวดี ต่อไปค่ะ หลายคนไม่อยากรับไมค์แล้วตอนนี้ กลัวพี่ใช่ไหม
สวัสดีครับเบสบาร์เทอร์นะครับ ในเรื่องรับบทเป็นเพื่อนขุนครับเล่นเป็นนักศึกษาแพทย์ครับผมคอยเป็นตัวปัญหาคอยป่วนคู่ข้าวกับคู่ขุนครับ
ครับ เป็นนัก ศึกษาแพทย์เข็มเราใหญ่ไหมครับเข็มเราเวลาเราไปเรียนนักศึกษาแพทย์ต้องมีเข็ม
มีเป็น
<laughs> ส่งมาให้เพื่อนครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมเจบาเทอร์นะครับ
เจโอเคเปล่าอ่ะ
โอเคครับ
ดูเจกังวลจังเลยอ่ะ เจโอเคใช่ป่ะเจออกมาซิเจเป็นไงทำไมเจดูซึมๆอ่ะแฟนคลับก็รอ support เจอยู่แต่เจดูไม่คึกคักเลยอ่ะ แนะนำตัวแบบตื่นตัวนิดนึงได้ไหมครับผมเจบาเธอ
ได้ครับ
ยังไงครับ
สวัสดีครับ ผมเจบาเทอร์ครับ
มีปัญหากับหมอนรองกระดูกหรือเปล่าอ่ะไม่มีเนาะ โอเคเนาะแฟนคลับน่ารักมากขนาดเจดูง่วงๆแฟนคลับยัง support เลย มีอะไรอยากบอกแฟนคลับไหมคะ
ก็แฟนคลับทุกคนนะครับ ฝากติดตามนะครับ มีแค่นี้แหละครับ
ส่งไปต่อให้เพื่อนโอเคเดี๋ยว
ขอบคุณครับ
พี่ขอโทษพี่ยัดเยียดเกินไป อาเชิญฮะเชิญฮะเชิญฮะ
สวัสดีครับผม
เอาแสงไปในเฟซลูกอ่ะ
สวัสดีครับผมโฮปบาเทอร์ครับ
แฟนคลับเยอะนะอยากบอกอะไรแฟนคลับ
ผมไม่กล้าพูดกลัวร้องไห้
ทำไมอ่ะออกมาตรงนี้ซีนดราม่าพี่ชอบมากเลยมาเร็ว มาทำไมจะเป็นอะไรร้องไห้อะคะไม่เอาสิบ้าล่ะ
มันตื้นตันอ่ะ
ทำไมอะครับ
พอแล้ว
แค่นี้เหรอแฟนคลับเยอะเลยอยากบอกอะไรแฟนคลับอะ
รักครับ
อะไรนะเกาตูดทำไมอะ ไหนบอกจะร้องไห้อะ ล้อเล่นอะขอบคุณครับน่ารักเชียวเอาส่งไปต่อให้เพื่อนครับ
อาริกาโต
สวัสดี
คอมแบทก็จะร้องไห้ด้วยเหรอ
ไม่ร้องครับไม่ร้อง
ทำไมแฟนคลับเราเยอะจังเลยอะ เราจ้างมาเท่าไหร่เหรอ
ไม่ได้จ้างครับไม่ได้จ้าง
ออกมาตรงนี้ซิทำไมแฟนคลับเยอะอะปกติแฟนคลับชอบให้เราทำอะไรอะคะ เต้นเหรอ
ไม่ครับไม่
เต้นเหรอร้องเพลงเหรอร้องเพลงเหรอ
หนักเลยครับ
เหรอ
ไม่ครับไม่
ไม่รู้ทำไมแฟนคลับถึงเยอะอย่างนี้ครับ
ก็น่าจะ มีเสน่ห์มั้งครับ
มีเสน่ห์
ครับผม
มีคนมีเสน่ห์โอ้ย ไหนลองทำแบบ หวานเสน่ห์ให้กับแฟนคลับสิครับขอทีเดียวแล้วเดี๋ยวให้เข้าไปแล้ว
ก็เวลาที่ผมชอบลงอะไรให้แฟนคลับดูผมจะชอบ
ลงอะไรให้แฟนคลับดูอะไรครับดูอะไรครับ
ไม่ จะชอบแบบกระพริบตาข้างหนึ่งอะไร
อ่ะงั้นกระพริบตาข้างหนึ่งให้แฟนคลับดู
นั่นกระพริบตรงนี้เลย
กระพริบตรงนี้สิครับ
ก็จะยิ้มและกระพริบตาอย่างเงี้ยครับ
อีกทีอีกที
เขาเห็นกันหรือเปล่าเนี่ยผมให้
กล้องซูมขนาดนี้เห็นสิครับอีกทีอีกทีครับ
ครับผม
1 2 3ทำอะไรก็น่ารักไปหมดเลยอ่ะเข้าไปได้ส่งไม้ต่อให้เพื่อน ครับ
สวัสดีครับผมก้องบราเดอร์ครับ
ก้องนะครับครับในเรื่องเป็นไงครับก้อง
ก็รับบทเป็นเพื่อนกับไตในกลุ่มชมรมดนตรีครับ
ตาหวานมากเลยเป็นแฟนคลับอภัยภูเบศรป่ะคะเนี่ย
ใช่นะครับ
พี่ล้อเล่นค่ะส่งไปต่อยเพื่อนเลยค่ะ
สวัสดีครับผมสตางค์บราเธอร์นะครับ ก็ รับบทเป็นน้องปิ่งนะครับผมในเรื่อง
อยากบอกอะไรกับคนที่กรี๊ดเราอยู่ตอนนี้บ้างคะ
ก็ รักทุกคนนะครับ ก็ในบทผมเป็นน้องปิงนะครับเป็นคนที่เป็นเพื่อนสนิทของชนนะครับผม
ค่ะ
เป็นคนที่ชนปรึกษาทุกเรื่องนะครับ
ค่ะ
ครับผมส่วนเรื่องความรักนี่จะเป็นยังไงนี่รอติดตามแล้วกันนะครับผม
ได้เลยค่ะ ต่อไปค่ะ
สวัสดีครับปิ๊งบราเธอร์ครับ
ไปไหนหมดคะเนี่ยเหลืออีกสองคนเลยอ่ะครับในเรื่องเป็นไงครับ
เป็นนักดนตรีตามครับผม
เป็นเรื่องนักดนตรีตามหมายความว่าอะไรคะ
นักร้องนำครับ
อ๋อนักร้องนำอยู่ฝั่งนู้นแล้วเราก็เลยเป็นนักดนตรีตามส่งต่อให้เพื่อนเลยครับ
สวัสดีครับผมเฟรมบราเธอร์นะครับ
แนะนำตัวอีกทีได้ไหมครับ
ผมเฟรมบราเธอร์นะครับ
อยากจะบอกอะไรแฟนคลับครับ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะมันไม่มีความสัมพันธ์ลึกซึ้งหรอกพูดนะยืมเงินหน่อยครับ ลองซิ
ผมรักทุกคนนะครับ
โอ้ยผมรักทุกคนนะครับขอบคุณครับส่งมาต่อเพื่อนครับ ครับผม
สวัสดีครับผมไทเกอร์บราเธอร์ครับ
ครับ แฟนคลับอยู่โซนโน้น ครับหล่อจังเลย
เดี๋ยวต้องติดตามดูครับว่าในเรื่องจะได้ character แบบไหน
ทำไมเราต้องล้วงกระเป๋าในกระเป๋ากางเกงเรามีอะไรอยู่ครับ
ไม่มีอะไร
อ๋อมันเท่เหรอครับ
นี่ครับ
อ๋อมี mini heart เอ็นดูครับผมส่งไปต่อเพื่อนเลยครับ
สวัสดีครับผม
เอาใต้ไปฉีด
สวัสดีครับผมภูมิบราเธอร์นะครับ ตอนนี้เป็น นักดนตรีครับผมมือกลองครับ
มือกลองนะแสดงว่าตีเก่งนะคะนอกจากตีกลองแล้วเราตีอย่างอื่นไหม
ตีแบดครับตีแบด
อ๋อตีแบดนะคะแหมออกเก่ง <laughs> ต่อไปครับ ตูดใหม่จ้ะนะตูดใหม่จ้ะ
บาเซอร์นะครับผม เงียบกริบเลยอ่ะ สักหน่อยได้ไหมจ๊ะ
วางเวงเนาะ
สุดยอดจ้า
สุดยอดจ้า
ขอบคุณจ้าแม่ยกจ้า
เป็นสาวๆข้างโรงเรียน
สาวๆข้างโรงเรียนผู้ชายแถวนี้หล่อเนาะ ต่อไปค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเชอแตมค่ะ เชอแตมบราเธอร์ค่ะ เช่นกันค่ะ
เชอแตมมีแฟนคลับโอ้นี่ไงแฟนคลับเชอแตม รับบทเป็นใครคะคนสวย
แก๊งเดียวกันค่ะ
แก๊งเดียวกันนะสาวๆข้างโรงเรียนนะคะต่อไปค่ะ
สวัสดีค่ะชื่อโอลิฟค่ะ
เป็นสาวๆข้างโรงเรียนเหมือนกันไหม
ใช่ค่ะ ก็เดี๋ยวจะเป็นตัวแทนเพื่อนๆทุกคนนะคะไปตามกรี๊ดหนุ่มๆให้ค่ะ
นี่คนสุดท้ายค่ะ
ค่ะออมบราเธอร์นะคะ ก็เป็นหนึ่งในแก๊งสี่สาวเหมือนกันค่ะ
ค่ะก็เดี๋ยวจะไปตามเชียร์หนุ่มๆให้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะคะคุณขานี่คือโฉมหน้าของหนุ่มๆของเรานะคะในซีรีส์เรื่องนี้แต่เดี๋ยวเป๊กอะให้น้องๆไปพักก่อนเพราะว่านี่คือรุ่นเล็กค่ะเรามีรุ่นใหญ่ด้วยก่อนอื่นขอบคุณน้องๆก่อนนะครับเดี๋ยวให้ไปเตรียมตัวนะครับเพราะว่าหลังจากนี้เราจะมีคอนเสิร์ตให้คุณได้ดูมีกิจกรรมอีกมากมายบนเวทีแห่งนี้ค่ะขอเสียงกรี๊ดดังๆให้กับศิลปินที่คุณชื่นชอบ